สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งด้วยเนาะเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลเกาหลีเหมือนกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้เพื่อนเราแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อนัตตี้นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮันยาง ก็คืออยู่ที่ฮันยาง University แล้วก็กำลังเรียนปอโทสาขา Marketing อยู่ค่ะ
เราเรียนที่ซอกังเอกภาษาเกาหลี นักเรียนทุนรัฐบาลปี สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันเนาะ สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะมาพูดกันวันนี้เนาะก็คืออยากจะมารีวิว
ใช่ใช่
คือหลายๆคนที่ติดตามคลิปเราใช่ไหมคะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเรียนซอกังแล้วแต่ยังไม่ค่อยแบบรู้เกี่ยวกับมหาลัยอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบโอเค ฤกษ์งามยามดีนะคะ เอาเพื่อนที่เรียนมออื่นเนี่ยมาช่วยรีวิวด้วยเนาะก็วันนี้อาจจะมุ่งไปที่ฮันยาง University แล้วกันนะคะ ว่าเอออะไรยังไง
ที่ฮันยางเนี่ยจะมี Business School เขาจะแบ่งเป็น เอ็ม บี เอ แล้วก็เป็น General อ่า Business ก็คือเหมือนจะเป็นภาคปกติของของ Business ที่ก็จะเรียนเป็นภาคปกติของ
อืม
Business ก็คือจะเป็นสาขา Marketing แล้วก็ที่เรียนจะต้องเก็บเครดิตประมาณ ยี่สิบเจ็ด เครดิตค่ะ แล้วก็ณตอนเนี้ยที่เพิ่งเข้าเทอมที่สองเนาะแล้วก็
อืม
เนื่องจากว่าที่ ตอนปอตรีเนี่ยตี้ไม่ได้เรียนสาย marketing มาเขาทางมหาลัยเขาก็จะให้เรียนเหมือนเป็น P เอ่อเป็นซอนซูวามุกอ่ะเป็นเป็นคอร์สที่เรียนปูพื้นฐานวิชา marketing ซึ่งก็จะมีสองตัวที่ต้องเรียนใช่
อืมอืม อืม อืม บังคับเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบเรียน marketing ปอตรีแล้วมาต่อปอ
อืม มาแล้วอ่าฮะอ่าอ่า
ปอโทแต่ว่าตี้ตี้เคยเรียนจบเป็น English
อืม
Literature ก็เลยแบบว่าพอมันย้ายสายเงี้ยเขาก็เลยแบบให้ต้องมาปูพื้นฐานด้วย
อืม อืม แล้วได้หน่วยกิตไหมไอวิชาที่ปูพื้นฐานเป็นของปอตรี
ไม่ได้ ไม่ของปกติแล้วไม่ได้หน่วยกิตก็คือต้องเรียนไปสองตัวโดยที่ไม่ได้ใช้หน่วยไม่ได้เก็บหน่วยกิต
อุ๊ยก็หนักอยู่นะน่ะเพราะว่าของมอนี่ไม่มีอะไรแบบนี้ของมอนี่ไม่มีคือถ้านี่ไปโรงเรียนวิชาปอตรีคือโรงเรียนเอง
อืมก็จะ ใช่ อืม อืม
แล้วก็ได้หน่วยกิตด้วยเนอะทางนี้ถ้าลงวิชาปอตรีก็ก็ได้หน่วยกิตแล้ว
ก็ดี อืม
แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือเนี่ยไม่ได้มีวิชาที่บังคับว่าต้องเป็นวิชาปูพื้นฐาน
อืม
ซะทีเดียวพอไม่บังคับตรงนั้นความยากมันตกที่เราเพราะเราไม่ไปปูพื้นฐานไง
อืม อ่า
มันก็เรียนรวมกับคนอื่นก็ไปงูงูปลาปลาไปเลยอะไม่ได้มีตัวปูพื้นฐานซะทีเดียวเนี่ยเออ
อืม อืม
ที่เรียนเนี่ยคือมันเป็นอิลบันแทฮกวอนถูกปะเรียนเป็นปกติใช่ปะแต่ว่าไอที่แบบว่าหลักสูตรที่เรียนอะคือมันมีทั้งวิชาที่เรียนเป็นอังกฤษด้วยเกาหลีด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ อืมมันจริงๆส่วนใหญ่จะเป็นภาษาเกาหลี
อ่าส่วนใหญ่เกาหลีอือฮะ
ใช่แต่ว่าตี้ก็จะสามารถอย่างเทอมเนี้ยตี้ก็สามารถเลือกเรียนข้ามไปของ เอ็ม บี เอ ได้ของ เอ็ม บี เอ เนี่ยจะเป็น track ภาษาอังกฤษ
อืม อ่าฮะ
อืมเราก็จะมีมันเทอมหนึ่งเทอมหนึ่งน่าจะได้แค่แบบหนึ่งตัว
อ่าฮะ
ที่จะแบบไปข้ามไป
ไปของอื่นอ่าฮะ
ที่อื่นใช่แต่ว่าโดยปกติแล้วหลักๆของของที่ที่เนี่ยก็จะเป็นภาษาเกาหลี
อือฮึอืม
ใช่แต่ว่าเขาก็จะมีสไลด์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ที่เทอมที่ผ่านมาลงไปสองตัวก็สอบเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ได้เหมือนกันแบบเขียนเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยอืม
งั้นก็ยังอย่างน้อยๆมันก็ยังรู้สึกหายใจคล่องอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่านี่จบเอกอังกฤษมาถูกไหมเป็นครู่ครูภาษาอังกฤษเขาก็จะถนัดภาษาอังกฤษแล้วแล้วของของมอเตี้ยสามารถเรียนข้ามมอได้ปะโอนหน่วยกิตข้ามมอได้ปะ
อืมใช่ ใช
มีไหมตรงเนี้ยหรือรู้ไหม
ไม่ เท่าที่รู้อ่ะไม่มี
จริงเหรอ
อืมไม่เคยไม่เคยเห็นใครทำใช่
เอาเหรอแต่ว่าของมอนี่มีนะคะของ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 ซอกังอ่ะคือสามารถเรียนโรงเรียนข้ามมอได้ไปแลกเปลี่ยนเอ่อหน่วยกิตกับมออื่นได้อย่างเทอมที่แล้วก็คือไปโรงเรียนของอีแดมาหรือบางคนถ้าสนใจวิชามออื่นแล้วมอเราไม่มีเปิดหรือแบบ มีเหตุผลอะไรที่แบบว่าเอ้ยมอนั้นเขาเปิดรายวิชาน่าสนใจอยากไปอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำเรื่องขออาจารย์แล้วก็ไปเรียนได้ของเรามีไปอีแดได้ไปยอนเซได้ แต่ฮงอีกไปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มอโคเรียก็มามอโซก็น่าจะมีอะไรเงี้ยคือสามารถแบบโยนหน่วยกิตได้แต่ว่าลงได้ไม่เกินสองตัวแล้วก็สามารถลงข้ามคณะหรือว่าลงข้ามอ่าลงไปเรียนของปอตรีเงี้ยก็ได้เหมือนกันก็คือได้หน่วยกิตเหมือนกันแค่ทำเรื่องข้ามไปอะไรเงี้ยแล้วเทอมหนึ่งเปิดเปิดสอนเยอะไหม
อืม
วิชา
สามสี่วิชาเองมั้ง
แต่แต่เปิดสามสี่ก็เยอะกว่าทางนี้คือสองตัวเลือกอะไรไม่ได้เลยเพราะขั้นต่ำก็ต้องลงสองอยู่แล้วไม่สองก็สามใช่ปะอีกตัวหนึ่งต้องไปเลือกเรียนที่อื่นไม่เรียนของมออื่นก็เรียนของเอกอื่นอะไรแบบนี้รู้ไหมว่าแบบเขาเปิด
อืม
สอนคณะอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอรู้ไหมเออเยอะเยอะเน้องเพราะว่ามอใหญ่ด้วยอ่ะ
มันเยอะอะอืมแต่ว่า มอนี้จะเน้นพวกวิศวะ engineering
อ่า ในห้องเรียนบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างสไตล์การเรียนเป็นยังไงบ้าง
อืม สไตล์การเรียนจะบอกว่าที่ฮันยางอ่ะเขาจะเน้นการอ่านนนมุน
อืม อืม
อ่านสรุปฉ่ำทุกวีค
เออ
อย่างนี้ทุกวีคแล้ว
เอออาจจะเป็นมันเป็นสไตล์แบบมันเป็นหลักๆของ
ปอโท
เออของปอโทเลยอะไรเงี้ยทางนี้ก็ไอ้นี่เหมือนกันแต่ present เยอะไหม
present ที่ ที่ ที่เคยเรียนเทอมที่แล้วอ่ะไม่เยอะครั้งครั้งเดียวเองมั้งวิชาวิชาหนึ่งครั้งหนึ่ง
อืม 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 อืม
ใช่ แต่
แต่ว่าตีก็เพิ่งเรียนมาเทอมหนึ่งเนาะใช่ไหมใช่ไหมเออเออ
ยังยังไม่ยังไม่รู้เยอะอืม
ยังไม่รู้ว่าวิชาอื่นอาจารย์เป็นยังไงคิดว่า สไตล์การสอนอะ อยู่ที่อาจารย์
อืม
ว่าจะมี present เยอะไหมงานเยอะไหมอะไรเงี้ยแต่อ่านวิจัยอ่านแน่ๆ
ใช่ ใช่อ่าน
อ่านแน่ๆใช่อ่านแน่ๆทางนี้ก็เหมือนกันอ่านแน่ๆแต่ว่าเรื่องจำนวนการ
ทุกวีค อืม
present อะอยู่ที่อาจารย์ว่าอาจารย์คนนั้นจะดีไซน์การสอนการเรียนในหนึ่งเทอมออกมาเป็นยังไงนี่คือเจออาจารย์ที่
อืม ใช่ อืม
ละเอียดมากคือ present วิชาเดียวนะหนึ่งเทอมนะ present คนเดียวสี่รอบ
อืม
จะบ้ามาก
ทำ
ทำทำแต่กับบางวิชาก็ present รอบเดียว
อืม
แล้วก็ โพกสอท้ายเทอมจบอะไรอย่างเงี้ยเออก็มี
อืม
feel นั้นคนเกาหลีในห้องเยอะไหมที่เรียนอันนี้
อืม ไม่ค่อยเยอะถือว่าน้อยถ้าเทียบกับจำนวนต่างชาติ
อืม อืมคนไทยมีไหมนอกจากตี
อืม มีตี้ก็มีน้องอีกหนึ่งคน
เรียนเรียนด้วยกันไหม
เรียนด้วยกันแล้วก็เป็น
อ่า
จีเค ส่วนกันด้วยอื
อ่ โอ้ก็ยังดีนะอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนร่วมชาติหนึ่งคน
ยังเพื่อนสบายใจ เออ
ทางนี้อย่างที่เคยบอกไปนะคะไม่มีทางเนี้ยมอเล็กด้วยแล้วคณะนี้ก็นับว่าเป็นคณะที่แบบว่าก็ไม่ได้คนเรียนเยอะด้วย คือคนในห้องนะรวมคนเกาหลีแล้วรวมต่างชาติแล้วเนี่ยที่เรียนด้วยกันตอนนี้อาจจะหลายหลายหลายฮักกีนะหมายถึงว่าหลายระดับชั้นที่เรียนรวมกันรุ่นน้องด้วยรุ่นพี่ด้วยปอเอกปอโทอะไรเงี้ยรวมกัน
อืม
ไม่เกินสิบห้าคน ไม่เกินสิบ
น้อยอยู่นะ
น้อยการเรียนของเนี่ยไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ในในในซอกังนะแต่ว่าซอกังอ่ะ คนไทยจะเยอะถ้าเป็นอฮักวอน
อ่า
อืมอ๋อของของตี้ก็มีอฮักวอนในมหาลัยถูกปะเออเพราะว่าอันเนี้ยคือก่อนที่จะเรียนปอโทก็คือเรียนอฮักวอนในฮันยางมาก่อนถูกปะเป็นไงบ้างที่นั่น
มีมี ก็โอเคนะแต่ว่าคนไทยไม่เยอะ
อืม อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็น จีนเหมือนกันจีนญี่ปุ่นเวียดนามแต่ว่าก็เพื่อนตอนที่รู้สึกว่าเอ่อตอนที่เรียนอฮักตังอ่ะก็รู้สึกว่า
อืมอืม
มันสมันจอยกว่านี้
อืม
มันมันสนุกชีวิตมันมีสีสันกว่านี้แล้วตอน
อืมด้วยด้วยด้วยสังคมด้วยเนาะ
อืม
ด้วยแบบสภาพแวดล้อมด้วยแล้วก็หลั่กสูตรการเรียนมันยังไม่ใช่จริงจังอืมมีคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ปะ
ใช อืม ใช่ มีคอนเสิร์ต
อ่า
แต่ว่าตอนที่ไปอ่ะยังยังเป็นอฮักตังอยู่
อืม
อืมก็เลย
มีเวลาไป
<laughs> มีเวลา
มอนี่ก็มีคอนเสิร์ตแต่นี่ก็ไม่ค่อยเข้าร่วมพวกชมรมพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเข้าร่วมได้ก็คือ ที่ที่เด็กปอตรีทำอะคิดว่าเราอะสามารถเข้าร่วมได้หมดคิดว่าทำได้ถ้าเราจะทำแล้วเรามีเวลาล่าสุดเทอมที่แล้วนี่เข้าเข้าไอ้นี่ไปอย่างหนึ่งคือเขาจะเรียกว่าเป็น
อืม
mentor mentee โปรแกรมให้คนเกาหลีเป็น
อืม
main จับคู่กับนักเรียนต่างชาติสองคนเข้าร่วมเป็นหนึ่งทีม ก็คือในตลอดหนึ่งเทอมเนี่ย ก็คือจะเรียนนัดเจอกันนัดเจออาจจะเป็นนัดเจอคุยโอเคนักเรียนต่างชาติมีอะไรสงสัยยังไงมีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาอยากจะคุยกับคนเกาหลีไหมเดี๋ยวเกาหลีแนะนำแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราเรียนเอกเดียวกันคือเรา
อืม
มันเลือกข้ามเอกได้แหละแต่คิดว่าเลือกข้ามเอกจะไม่ได้ช่วยอะไรมาก
อืม
ควรที่จะเลือกคนเอกเดียวกันจะเขาจะได้ช่วยเหลือเราเวลาเรา
อืม อืม
เขียนงานเราอ่านวิจัยไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยเราได้อย่างงี้ใช่ไหมคือนี่ก็เลือกไปแล้วก็เหมือนโอเค feel feel ประมาณว่าที่ปรึกษาซึ่งได้เงินด้วย
อืม อืม
ใช่คือคนเกาหลีได้เจ็ดแสนวอน
โห
ต่างชาติได้คนละแสน ต่างชาติได้คนละแสนเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรแต่ตัวคนเกาหลีอ่ะเขาต้องเป็นคนเขียนรายงาน
อืม อืม
เขาต้องเขียนรายงานส่งว่านี่นะครั้งนี้เรามาประชุมกันคุยกันเรื่องแบบนี้เออคนนี้เขาปรึกษาเกี่ยวกับรายงานของวิชานี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้คำปรึกษากันไปคนเกาหลีเป็นคนรับผิดชอบเขียนแล้วส่งเขาก็เลยได้เยอะกว่าเพราะเขาเป็นคนดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คิดว่าเขาได้ค่าขนมด้วยแล้วก็ได้มีคนคอยให้คำปรึกษาด้วยเพราะบางทีเราอ่านคนเดียวเราไม่รู้เรื่องหรอกต่างชาตินึกออกใช่ปะเออก็เลยแบบว่าให้เขาช่วยอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นโปรแกรมที่ดีซึ่งเข้าร่วมอันนี้ได้อันเดียว
อืม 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 อืม
เขาแบบมันใกล้ตัวเราไงเอ้ยนึกขึ้นได้อย่างหนึ่งคือคืออยากรู้ว่าโอเคไหม แบบเกรดที่ออกมาคือรู้สึกว่า เราเอ้ยเรียนประมาณนี้ก็ได้แล้วหรือว่าแบบอาจารย์เขาให้เกรดง่ายไหมหรืออะไรไงจากความรู้สึกที่แบบเรียนมาหนึ่งเทอม
ด้วยความที่เทอมแรกอะ
อืม
ตั้งใจเรียนมากเพราะ
อืม
ยังไม่รู้ว่าเขาให้เกรดออกมายังไงก็เลยเกรดออกมาแบบว่าได้
อืม
A
เออดี
เลยใช่แต่ว่าก็รู้สึกว่าตั้งใจเรียนมากเหมือนกันแบบหลังเลิกเรียนก็มา
เออ เราก็ตั้งใจ ทางนี้คืออันเนี้ยเรียนเข้าเทอมสามแล้วค่ะตอนนี้กำลังจะเทอมที่สี่คือเจอมาทุกเกรดแล้วก็ทำเท่าที่ตัวเองทำได้ทำทำทำเท่าที่ตัวเองทำได้มากมากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเกรดออกมาอยู่ในจุดที่พึงพอใจด้วยความที่เราเป็นนักเรียนทุนเราต้องรักษาเกรดไม่ให้ต่ำกว่า
อืม อืม
C เนาะอะไรแบบนี้ประมาณนี้เท่าที่รู้ก็คือห้ามต่ำกว่า C ซึ่งก็ยังไม่เคยได้ต่ำกว่า C ก็เลยรู้สึกว่าคือเราอาจจะไม่ได้ต้องแบบเก่งหรือว่าจะต้องแบบทำได้ดีขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าความรับผิดชอบแบบเป็นสิ่งสำคัญเข้าเข้าเรียนทุกคาบ
อืม อืม อืม
เขาให้อ่านก็อ่านอ่านรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าอ่านอะไรอย่างเงี้ยเออคิดว่า
อืม
เอ่อเกรดก็น่าจะออกมาดีแต่ก็รู้ส่วนตัวก็รู้สึกว่าอาจารย์อ่ะเขามีเกณฑ์ การให้คะแนนอ่ะต่างกันอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คืออาจจะด้วยความที่นี่เรียนเป็นเอกภาษาด้วย ความได้เปรียบเสียเปรียบมันมีตั้งแต่ว่าคนเกาหลีเขาเกิดเป็นเจ้าของภาษาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมันมีจุดตรงเนี้ยที่ได้เปรียบกันอยู่แล้วซึ่ง
อืม อืม
มองว่าอาจารย์เขาไม่น่าจะให้เกณฑ์เดียวกันกับคนเกาหลี
อืม
เออคิดว่าเขาก็คงมีเกณฑ์การให้คะแนนของเขาเช่นเวลาเราเขียนงานไปแน่นอนตั้งแต่ระดับภาษาที่ใช้เขียนอ่ะมันก็ต่างจากคนเกาหลีเขียนอยู่แล้ว
อืม อืม
ไหนจะระดับความรู้ที่เราใช้เขียนกับระดับความรู้ของคนเกาหลีที่เรียน
อืม
อีกเนี้ยมันก็คือต่างกันเลยคิดว่าอาจารย์เขาอาจจะไม่ได้ให้ให้เกณฑ์เดียวกันกับคนเกาหลีคือทำได้แหละทำได้ใครใครใครที่แบบคิดจะมาเรียนแล้วกลัวเรื่องเกรดไม่ดีเนี่ยคิดว่าทำได้แต่
อืมอืม ใช่ ขยันหน่อย
ใช่ใช่คือเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่เคยอ่านหนังสือแต่ก็ต้องยอมอ่านนึกออกไหมโอ้ใช่ตี้เขาอยู่หอในด้วยนะแต่นี่ไม่เคยอยู่หอในเป็นยังไงบ้างรีวิวได้ไหม
ต้องขยัน อืมใช่ ก็เพิ่งเพิ่งย้ายหอหอใหม่ก็โอเคแล้วก็อยู่ใกล้มหาลัยสามารถเดินไปได้ประมาณสิบ
ภาพรวม อ่าอ่า อืม
ยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
แล้วก็มอค่อนข้างใหญ่จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งก็อาจจะเดินไกลแล้วมันเดินขึ้นเนินเดินลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นมีคนขี่อะไรนะสกูตเตอร์อืมขี่สกูตเตอร์ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยก็ก็ชิล
อืมเออ อ่าฮะ อ่าขี่สกูตเตอร์อ่าฮะ ถึงขั้นสี่ขี่สกูตเตอร์ในมหาลัยได้เลยเหรอ
ใช่สามารถแล้วมหาลัยมีมีรถไฟฟ้าขึ้นขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ได้เลยอ่ะใช่ใช่ก็ขึ้นมาแล้วก็เดินได้เลยอืมก็รู้สึกว่าเดินทางสะดวกแล้วก็อยู่ใกล้ซองซูถ้าใครแบบว่าชอบไปคาเฟ่อยู่ใกล้ซองูซู
อืม อืม อ่าซองซ อ่าทางนี้นั่งเหม่อเลยค่ะ คือมอเล็กกระทัดรัดอบอุ่นอบอุ่น feel นั้นนะคะคือ เอ่อมอเราอ่ะอยู่ใกล้ถ้าถ้าถ้าเกิดพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืออยู่ใกล้ฮงแดเนาะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ใกล้อยู่สถานีฮงแดแต่มันห่างจากสถานีฮงแดมาแค่หนึ่งสถานีก็คืออยู่ฝั่งแบบชินชนอะไรอย่างเงี้ยละแวกนั้นอ่ะก็จะกระจุกกันไปด้วยมอยอนเซ อีแด ฮงอิก โซกังมันจะกระจุกอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบแบบเราชอบฮงแดชอบย่านแบบท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบเออเลือกที่จะมาอันนี้แต่ก็ก็จริงนะก็คือเหมือนการเดินทางก็ดีก็คือแบบโอเคคือคือที่ตั้งมันมันฮิตว่างั้นเถอะที่ตั้งมันเป็นที่ที่แบบนักท่องเที่ยวก็มาแล้วมันก็มีหลายมหาลัยพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบนักเรียนเนี่ยแหละวัยรุ่นแบบนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยถ้าภาพรวมคือมอมอขนาดเล็กแต่คนไทยเยอะนักเรียนต่างชาติเยอะเยอะเพราะว่าโซกังมันดันไป ดังเรื่อง สถาบันสอนภาษา ไม่ค่อยเดินเจอใคร เพราะว่าเหมือนเวลาเรียนปโทกับเวลาเรียนปตรีอ่ะมันไม่ได้ชนกันขนาดนั้น
อืม
เวลาเดินเข้ามอก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้คนเต็มเวอร์แต่ถ้าเป็นช่วงเปลี่ยนคาบพอดีอ่ะก็จะเจอคนเดินเต็มมอนั่นแหละ กับอีกอย่างหนึ่งคือเลือกเลือกซอกังด้วย rank ด้วย
อื
rank มอก็แบบอยู่แบบลงมาจากสกายนิดนึงมั้งอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบเลือกที่ตรงนี้นะคะ
ม อืม
แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแหละนัตตี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่แบบเอ้ยอาจจะเล็งมอฮันยางไว้อยู่ หรือเล็งคณะนี้ไว้อยู่จะมาเรียนที่เกาหลีอะไรเงี้ยเรียนปโทเหมือนกันอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหม
ก็คือด้วยความที่มอฮันยางเนาะ
อืม
เป็นเด่นด้านเรื่องวิศวะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครที่สนใจด้านวิศวะอะไรเงี้ยก็แนะนำมาที่นี่นะคะแล้วก็
อืม
เอ่อออฮักตังที่นี่ก็ค่อนข้างโอเคถ้าเกิดว่าใครที่กลัวว่าแบบว่า เอ่อจะมาแล้วแบบ ไม่เจอต่างชาติเลยอะไรเงี้ยเราจะกดดันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่เนี่ยต่างชาติเยอะแล้วก็เขา support ต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยก็ ถ้าใครสนใจนะคะก็มาที่ฮันยางได้
คลิปนี้ก็อาจจะจบไว้เพียงแค่นี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ